รู้หรือไม่ มุ้งสู้ฝุ่นมีที่มาจากไหนกัน
นักสู้ฝุ่น Podcast PM two point five Fighter Podcast สำหรับผู้ที่ต้องการพื้นที่ปลอดฝุ่น
ครับเวลาที่เราจะทำพื้นที่ปลอดภัยจากฝุ่นควันต้องทำการกั้นกรองดันเนาะนะครับ ปรากฏว่าบ้านของประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยกั้นไม่ได้ทำไมกั้นไม่ได้เพราะว่าไม้รั่วกระจกแตกหลังคารั่วเพราะฉะนั้นรั่วไปหมดเลยเราจะให้เขาไปกั้นก่อนใช้งบประมาณมากต้องไปซ่อมบ้าน ราคาเป็นหลักหมื่นหลักแสนเพราะฉะนั้นพอเรากั้นไม่ได้เราจึงต้องหา วัสดุอุปกรณ์มากั้นพื้นที่ช่วยก็ไปพบว่าชาวบ้านที่บ้านเป็นพื้นที่เป็นไม้เป็นหน้าต่างเปิดเนี่ยต้องมีมุ้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยใช้มุ้งตัวนี้เป็นการจัดการการกั้นอากาศช่วยให้ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องทำการกรองและดันตัวกรองและดันก็คือเป็นเครื่องกรองแล้วก็ดันอากาศอยู่ภายนอกมุ้ง กรองอากาศ ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆเนี่ยให้ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วอัดอากาศดีตัวนั้นเข้ามาในมุ้งมุ้งก็จะกลายมาเป็นลูกโป่ง นะครับซึ่งเราก็เลยจะต้องทำการมันก็เลยได้เป็นการกั้นกรองดันขึ้นมาโดยใช้มุ้งตัวนี้ ตั้งชื่อว่าเป็นมุ้งสู้ฝุ่นเพราะมุ้งตัวนี้มันต้องมีแรงดันภายใน สู้กับข้างนอกให้ข้างในเนี่ยมีแรงดันเป็นบวกแล้วก็อัดลมเข้าไปมันก็เหมือนเป็นลูกโป่งของมุ้งเนาะที่เป็นอากาศดีซึ่งทำเข้าจริงไม่ง่ายนะครับเพราะว่าตอนแรกก็เหมือนแค่อัดอากาศนะครับปรากฏว่ามีปัญหาเยอะนะครับอันนี้ต้องให้อาจารย์เปียกเล่าให้ฟังว่าแล้วมันต้องอาศัยหลักการอะไรเพิ่มเติมบ้างครับพี่
ก็จริงๆแล้วนี่เราเสริมในเรื่องของพื้นที่ก่อนเนาะว่าว่าอย่างการใส่หน้ากากมันเป็นการการสร้างพื้นที่เฉพาะเฉพาะตัวเราเองแล้วก็ถ้ามันเป็นห้องเนี่ยอย่างบ้านเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของของการเป็นห้องใหญ่ๆมุ้งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในกรณีที่ไอ้ห้องหรือพื้นที่ในลักษณะของการเป็นพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยทำยังไงก็ก็ไม่ work นะครับหรือว่าอาจจะเกินกำลังในการที่จะกั้นหรือป้องกันฝุ่นเพราะฉะนั้นมุ้งก็เลยกลายเป็น scope ที่แคบลงมาอยู่ระหว่างจมูกของเราเนี่ยกับห้องใหญ่ๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตัวมุ้งเองเนี่ยมันก็อย่างที่เราเข้าใจกันหลายๆคนในในอย่างที่เคยเห็นมาเขาก็บอกว่ามุ้งมันมันมันป้องกันฝุ่นไม่ได้หรอกอย่างนี้เนาะมันเป็นเป็นเหมือนกับเป็นเป็นนวัตกรรมลวงโลกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเนาะแต่ว่าในเรื่องของมุ้งเองอะโดยธรรมชาติแล้วมันโปร่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการกั้นอะมันไม่มี เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราอะจะทำให้มุ้งเนี่ยมันปลอดฝุ่นได้เนี่ยก็คือเราต้องทำมุ้งเนี่ยให้กลายเป็น พื้นที่แรงดันบวกซึ่ง challenging อ่ะในการในการดีไซน์อ่ะก็คือหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีการ ทำให้ปริมาณลมอ่ะที่เข้าไปเนี่ยมัน เยอะพอเลยที่จะทำให้เกิดความดันภายในมุ้งได้ แล้วก็สองก็คือเราต้องมาดูว่า ลมที่เราเติมเข้าไปเนี่ยมันจะต้องไม่ไม่มีความเร็วมากจนเกินไปเพราะมันจะทะลุมุ้งออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคในเรื่องของการส่งลมเนี่ยจากนอกมุ้งที่อาจารย์ภาสกรบอกว่าเอาเครื่องเติมลมสะอาดใส่เข้าไปในมุ้งแล้วเนี่ยเราอะก็จะต้องเปลี่ยนอากาศที่มันไหลเข้าไปในมุ้งเนี่ยให้มันกลายไปเป็นความดันให้เร็วที่สุดเพื่อที่เขาอะจะดันพื้นที่ในมุ้งเนี่ยให้มันขยายขึ้น ในลักษณะเดียวกันเองเราก็ต้องมานั่ง ทดลองหรือมานั่ง ดูว่าความสามารถในการรั่วของอากาศในมุ้งเนี่ยมันมี มากน้อยแค่ไหนแล้วถึงต้องมาจูนทุกอย่างให้มันสมดุลกันระหว่างความสามารถในการเติมอากาศสะอาดเนี่ยเข้าไปในมุ้งให้มันเกิดความดันกับความสามารถในการรั่วของมุ้งอะที่จะออกไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการของของมุ้งสู้ฝุ่นที่ที่ถ้าจะตอบคำถามว่าแค่กางมุ้งแล้วมันก็มันก็ใช้ได้แล้วเหรอเนี่ยกางมุ้งมันก็ใช้ไม่ได้หรอกเนาะมันก็ยังต้องต้องมีเรื่องของการบริหารจัดการอากาศ อยู่นะครับซึ่งมันก็จะมี challenge มากขึ้นจากห้องหรือว่า ห้องนอนหรือบ้านทั่วไปครับ
ซึ่งพอมาทำสิ่งที่ต้องทำก็คือเราก็ต้องเลือกขนาดของมุ้งให้เหมาะสม ตา ผ้าของมุ้งเนี่ยก็ต้องตาที่ถี่พอสมควรไม่ใช่ว่าห่างเกินไป
อืม
ตัวที่เป็นการกรองแล้วก็อัดอากาศเข้ามาก็ต้องเหมาะสม อากาศจะต้องอบอวลหรือว่าทำให้มุ้งเนี่ยบวกให้ได้ ตอนแรกๆทำก็คืออัดแรงเกินไป
อืม
มุ้งกระพือ
อืม
พอมุ้งกระพือก็คือการกระพือก็คืออากาศสกปรกก็เข้า
ก็ อืม
ทำยังไงให้อากาศเข้าไปโดยที่มุ้งไม่ได้กระพืออย่างนั้นแล้วอากาศในมุ้งอ่ะดีซึ่งถ้าเกิดทำไม่ดีทำไม่ถูกมุ้งขนาดใหญ่เกินไปกรองไม่เหมาะสม
อืม
จุดที่เรานอนซึ่งมักจะไม่ใช่จุดที่เป็นจุดกรองเรามักจะกรองอัดตรงปลายเท้าแล้วเราไปนอนตรงหัวนอนปรากฏว่าหัวนอนอากาศก็ไม่ดี
อืม
พออากาศก็สกปรกก็เข้ามาทางหัวนอนอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ครับเป็นเป็นอย่างที่อาจารย์เปียกบอกเลยมันมีเรื่องของคำว่าต้องจูนให้เหมาะสมซึ่งตรงนี้เราก็พยายามที่จะปรับแต่งนะครับทั้งของเรื่องของขนาดของมุ้งเรื่องของการกรองเรื่องของการทำยังไงให้การบริหารจัดการอากาศในมุ้งให้ดีซึ่งจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนง่ายเนาะเหมือนอุ้ยมันก็แค่มุ้งเองแต่เอาเข้าจริงนี่ทางวิศวกรรมคำนวณเยอะเหมือนกันนะครับเราต้องมานั่งไล่ดูว่าจะต้องทำยังไงปรับจูนเยอะมากแล้วก็พื้นที่ในการทำงานหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้เยอะคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปเอาเครื่องกรองอัดใส่มุ้งแล้วจบเลยอะไรเงี้ยหลายๆคนไปอย่างนี้คือผมก็ว่าก็ผิดอาจารย์เปียกมองไงครับเรื่องนี้
อืม อืม ก็ผมมองว่าการเอาเอาเครื่องกรองไปอัดใส่ในมุ้งแล้วแล้วก็จบมันอาจจะวัดได้เนาะบริเวณที่หน้าเครื่อง
อืม
ว่าว่า พี เอ็ม มันจะหายไป แต่ว่าในในบริเวณส่วนอื่นเนี่ยมันมันไม่ได้ทำให้อากาศมันในในมุ้งอ่ะมันสะอาด เพราะว่าในการอัดเข้าไปเนี่ยมันมีในส่วนของเทคนิคในเรื่องของการบริหารพลังงาน ในทางฟิสิกส์เขาเรียกว่าอย่างเช่นพลังงานจลน์เนาะเวลาเวลาอากาศมันไหลไปเร็วขึ้นเขาบอกว่ามันมีพลังงานจลน์เหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์เร็วๆอะพอมันออกจากท่อไปปุ๊บมันก็ไปด้วยความเร็วคำถามว่ามันก็จะมีโมเมนตัมของเขาอะที่จะไปได้อีกแล้วมุ้งอะมันมีระยะนิดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขามาเร็วมากๆเขาออกท่อมาปุ๊บมันก็ทะลุมุ้งมันก็ออกไปเลย เพราะฉะนั้นไอ้ข้างๆก็ยืนดูฝุ่นก็เออ ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับอากาศสะอาดมาแล้วไปแล้ว
ไปแล้วออกไปแล้วมุ้ง
ออกไปแล้วอะไรอย่างงี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการทำถ้ามันจะให้ work อย่างที่บอกไปมันก็จะต้องมีเทคนิคในเรื่องของการบริหารจัดการการพลังงานในส่วนนี้ว่าเขาออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยตัวพลังงานจลน์เขาต้องถูกทำลายทันทีเพื่อพอเขาถูกทำลายปุ๊บเนี่ยเขาจะกลายมาเป็นความดันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะอยู่อยู่กันในมุ้งแล้วก็ค่อยๆออกจากมุ้งไป
อ่าอันนี้ก็ทางเห็นไหมมีฟิสิกส์เกิดขึ้นนะครับมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะคุยเพิ่มเติมเรื่องของมุ้งก็คือว่าแล้ว เสียงล่ะดังไหมค่าไฟล่ะเป็นอย่างไรแล้วก็อันนึงที่สำคัญและขาดไม่ได้แล้วตอนนี้เห็นทำผิดกันเยอะก็คือทุกคนกรองด้วยการกรองละเอียดเฮป้าแล้วก็อัดลมแรงๆใหญ่เลยพักกรองผ่านเฮป้าท้ายที่สุดไส้กรองก็ตันเราก็ต้องเปลี่ยนในไส้กรองตัวนั้นนะทุกเดือนซึ่งค่าของไส้กรองนั้นมันแพงเนาะนะครับราคาห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแสดงว่าหนึ่งเดือนเราต้องเสียค่าวัสดุไส้กรองตรงนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการออกแบบให้ดีก็คือเราก็ทำการกรองหลายชั้นได้เราก็ทำเรื่องของการจัดการ
อืม อืม
การกรองให้ดีมากขึ้นได้
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ตัวมุ้งสู้ฝุ่นหรือตัวที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ออกแบบก็พยายามที่จะดูแลในเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นค่าไฟก็ถูกเนาะนะครับใช้ตัวพัดลมที่ไม่ได้แรงเกินไปให้มันเหมาะสมที่สุดแล้วก็มีการกรองหลายชั้นแล้วก็มีเรื่องของระบบการที่จะเก็บเสียงไม่ให้มารบกวนต่อการนอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเชิงวิศวะที่เราเข้าไปดูให้ครับ
อืม
สามารถติดตามรับชมสาระน่ารู้ต่างๆ เพิ่มเติมได้ที่ YouTube ไอ จี TikTok พี เอ็ม ทู พอยต์ ไฟว์ Fighter และ Facebook นักสู้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า Fighter